วันนี้มีการจะจดทะเบียนรับรองบุตรด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อคือวันเนี้ยค่ะเนื่องจากว่าตัวฝั่งของคุณไมค์กับทนายเจมไม่ได้มาก็เลยไม่ได้คุยกับตัวความโดยตรงนะคะแต่ว่าก็ คุยจากทนายในคดีของคุณไมค์อะค่ะเขาก็มีการโทรศัพท์คุยกันก็ดูว่ามีท่าทีจะได้รับรองบุตรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ศาลก็เลยให้เลื่อนนัดไกล่เกลี่ยไปอีกนัดหนึ่งเดี๋ยวรอบหน้าก็คาดว่าทั้งคู่ได้เจอกันได้คุยกันก็น่าจะตกลงกันได้ค่ะ
ความรู้สึกในวันนี้ที่ได้มีโอกาสมาไกล่เกลี่ยกับทางทนายความของไมค์ที่ส่งมาเป็นไงบ้างคะซาร่า
อืม อืม
เหมือนวันนี้ยังไม่ได้ไม่เรายังไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากเพราะว่าต้องรอคุณไมค์ด้วยนะคะ
อ่าซึ่งมันเป็นทิศทาง
ที่ดีขึ้น
ที่ดีใช่ไหมคะ
ก็ดูแล้วถ้ามีโอกาสจะคุยกันได้ค่ะ
อ่า
มีโอกาสจะคุยกันได้
อ่าซึ่งเมื่อกี้นี้คือฝั่งทางพี่ต้อมอะค่ะทนายต้อมเขาบอกว่าเออ ในเรื่องการรับรองบุตรอาจจะมีโอกาสว่า
ใช่ใช่
เป็นไปได้เลยว่าน่าจะไม่น่าจะมีปัญหาตรงนี้แต่ว่า
ใช่
อีกเรื่องคือสิทธิปกครองร่วมอาจจะต้องคุยกันอีกทีอันนี้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะเป็นอย่างนั้นค่ะคือในทางกฎหมายอะค่ะก็อย่างที่ทุกคนทราบเนาะพอรับรองบุตรเสร็จแล้วเนี่ย สิทธิและหน้าที่ก็จะตามมาก็เป็นสิ่งที่ต้องมาคุยกันว่ามันจะยังไงดีจะแบ่งกันยังไงจะช่วยกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในเรื่องของข้อเรียกร้องอะไรเงี้ยยังเป็นสี่ข้อเหมือนเดิมไหมคะหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
อ่า
คือเดิมอะค่ะข้อเรียกร้องที่ตอนแรกเป็น6เนาะแต่ว่า4ข้อเนี่ยไม่ใช่ข้อเรียกร้องจะเป็นเหตุผลที่เราให้กับทางศาลมากกว่าว่า
อ่า
ทำไมเราขอใช้อำนาจปกครองฝ่ายเดียวแต่ว่าตอนเนี้ยคือเข้าใจว่าเวลามันเข้าสู่กระบวนการนะคะมันก็ต้องมาคุยกันแหละว่าเราจะยังไงดีเราจะแบ่งกันยังไงเราจะช่วยกันยังไงก็อย่างที่แจ้งไปเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ทิศทางในการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนอกจากเดิมไหมคะจากสี่ข้อที่เรากำหนดไว้เหตุผ
มันไม่เชิง4ข้อมันเป็นเหตุผลเนาะแต่ว่า
ลสี่ข้อที่ให้ไว้อะค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็คือมันเป็นเหตุผลทีนี้เนี่ยศาลก็จะพิจารณาดูอีกทีนึงเพื่อประโยชน์ของเด็กเนาะว่า ให้คุณพ่อคุณแม่คนไหนใช้อำนาจปกครองร่วมกันยังไงหรือว่าให้ใครมีอำนาจมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือว่ามาร่วมกันเฉพาะเรื่องอะไรอันนี้สามารถคุยกันได้ค่ะ
อ่า อ่า ซึ่งมันอันไอเรื่องแบบเนี้ยคือต้องคุยกันในครั้งหน้าหรือเปล่าหรือว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็สามารถคุยกันก็คิดว่าถ้าคู่ความได้เจอกันคุยกันประเด็นพวกนี้ทั้งหมดก็คิดว่าจะจบด้วยดีค่ะ
ก่อนจะมีการไกล่เกลี่ยวันที่24จะมีโอกาสได้พูดคุยกันนอกรอบอีกไหมคะทั้งสองฝ่ายทั้งไมค์และซาร่าที่จะมาเจอกันค่ะ
อ่า อ่า อืม
ก็ มีโอกาส
จริงๆเราก็พร้อมที่จะคุยเพราะว่า
อืม
เราก็อยากให้คือจริงๆซาร่าก็พร้อมที่จะเจอไมค์ตลอดเวลาเราก็อยากให้เขามาพูดคุยเกี่ยวกับลูกเพราะสุดท้ายแล้ว
อืม อืม
เราอยากให้ทุกอย่างมันลงเอยด้วยดีเราอยากให้เห็นถึงผลประโยชน์สูงสุดของลูกของเราทั้งคู่นะคะ
อืม
อย่าง
อืม
สิ่งที่เราอยากจะได้จากไมค์ที่สุดคืออะไรอะคะซาร่า
ตอนนี้คือ
อืม ความจริงถามว่าอยากเราตัวเราอยากได้อะไรหรือเปล่ามันไม่ใช่อะค่ะคือความจริงมันเป็นประโยชน์ของเด็กมากกว่าเนาะคือในเมื่อเรื่องมันเข้ามาสู่ศาลแล้วเนี่ยเข้าใจว่าตอนแรกเนี่ยอยากจะให้มีคนกลางเข้ามาช่วยคุยมาช่วยไกล่เกลี่ยทีเนี้ยความจริงการไกล่เกลี่ยวันเนี้ยมันเป็นโอกาสที่ดีมากที่ทั้งคู่จะได้คุยกันหลังจากที่มันเกิดเรื่องราวมาเยอะแยะแต่ก็โอเคฝั่งนู้นไม่ได้มาก็เลยต้องเลื่อนออกไปแต่ก็การไกล่เกลี่ยการคุยกันเนี่ยแหละค่ะมันจะดีที่สุดเพราะว่าสุดท้ายแล้วประโยชน์สูงสุดมันคือประโยชน์ของเด็ก
อืม
เราก็อยากจะทำคือทุกอย่างอะค่ะตัดสินใจ โดยอาศัยของ คุณภาพชีวิต อุปเขาเรียกว่าอะไรนะประโยชน์ของลูกอะเป็นสำคัญที่สุด
แสดงว่าก่อนอันนี้ที่ไมค์เรียกว่าอย่างไรขอถอนสิทธิ์นะคะทนายขอถอนสิทธิ์รับรองแล้วก็ปกครอง
ในการ
อืมอืม
แสดงว่าวันนี้ก็คือเป็นในทิศทางที่ว่าน่าจะไม่ได้ถอนแล้วหรือว่าอย่าง
ใช่ใช่ค่ะก็คือืว่า
ค อฝั่งเรามีการยื่นคัดค้านหรือว่ายังไงคะ
คือฝั่งเรามีการยื่นคัดค้านไปแต่ว่าเนื่องจากว่าในห้องอะค่ะ
อ่า ค่ะ
คือท่านก็ถามฝั่งทนายฝั่งคุณไหมว่าสรุปจะยังไงจะรับรองไหม
ค่ะ
ซึ่งทนายก็โทรปรึกษากับคุณไมค์แล้วก็เขาบอกว่ามีแนวโน้มว่าโอเคงั้นรับรองก็ได้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายอะไรเงี้ยค่ะ
สำหรับซาร่าเองในวัน
ก็เลยไม่ได้ถอนเรื่องยังอยู่ในศาลอยู่
สำหรับซาร่าเองในวันนี้ที่ทิศทางทุกอย่างของครอบครัวเรามันกำลังจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นเราเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ อ่า อืม
เรามองโอกาสข้างหน้าเป็นยังไงบ้าง
คือถ้าทุกอย่างมันจบลงด้วยดีเราก็คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องโอเคอยู่แล้วกับเรื่องนี้ค่ะ
อืม
ทุกวันนี้ น้องแม็กซ์เวลล์ก็ยังมีโอกาสได้เจอไหมในข้อกำหนดยังไงบ้างคะที่ความอย่างก่อนหน้านี้ที่ได้มีการเจอกัน
อืม อืมอืม
ซาร่าอยากจะแจ้งอย่างนี้ทุกคนเลยดีกว่าว่าตั้งแต่ต้นตั้งแต่วันที่น้องเกิดจนถึงวันนี้6 ปี มันไม่เคยมีเหตุการณ์กีดกันเกิดขึ้นไม่มีเลยค่ะเพราะฉะนั้นการเจอของพ่อกับน้องอ่ะตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้มันก็ยังปกติเหมือนเดิมค่ะ
อืม
แสดงว่าหลังจากนี้ไมค์ก็สามารถมาเจอน้องได้ตลอด
อืม
เอาเป็นว่าซาร่าไม่เคยกีดกันค่ะ
อืมก็คือ
คือถ้าสะดวกทั้งสองฝ่ายเวลาตรงกันเราก็พร้อมที่จะให้เจอ
อ่า
ใช่ค่ะเป็นแบบนั้นเสมอมาค่ะ
อย่าง กว่าจะไปถึงในวันไก่เกลี่ย ในวันที่24อ่ะแล้ว ใจเราอยากให้มันคุยไปถึงยังไงอะซาร่าอยากให้มันจบยังไงหรือมันอยากให้มันไปใน
จบลงด้วยดี
อืม
อยากให้ทุกอย่างจบลงด้วยดีนึกถึงผลประโยชน์ของแม็กซ์เวลล์เป็นหลักนะคะ
อืม
อย่างครั้งก่อนที่ได้มีโอกาสน้องไปค้างเราหลังจากนี้จะมีโอกาสได้ไปค้างอีกบ้างไหมคะตามคำอนุญาต
อ่าอ่า
คือ ต้องดูทางคุณพ่อเขาจะติดต่อมาเพราะว่าจริงๆเนี่ยน้องก็มากรุงเทพก็มีการติดต่อไปหาคุณพ่อแต่ก็เหมือนคุณพ่อน่าจะไม่ว่างนะคะ
อืม
ค่ะ
อ่า
อืม
ก็คือต้องรอวันที่ต่างฝ่ายต่างสะดวกตรงกันถูกไหม
ใช่ค่ะเป็นอย่างนั้นเสมอมาค่ะ
อ่า
เรายินดีให้ลูกไปค้างคืนกับทางไม้ได้
อ่า อืม
เป็นแบบนั้นเสมอมาค่ะ
อืมซึ่ง ในเขาเรียกว่าทิศทางทั้งหมดมันจะมีในเรื่องรายละเอียดแบบสิทธิปกครองเรายังยืนยันเหมือนเดิมไหมคะว่าเราอยากจะปกครองแค่ฝ่ายเดียว
ความจริงก็อย่างจากที่คุยกันนะคะก็แบบอยากจะทราบว่าทางนู้นอยากจะเข้ามาช่วยในการใช้อำนาจปกครองในส่วนไหนเราก็คุยกันได้
อืม
สามารถคุยกันได้หมดเลยค่ะเรื่องการใช้อำนาจว่าจะส่วนไหนยังไงแบ่งกันยังไงก็อย่างที่แจ้งอะค่ะอาทิตย์รอบหน้าถ้าได้เจอกันทุกอย่างมันจะเคลียร์กว่านี้เยอะถามวันนี้มันก็ค่อนข้างตอบยากนิดนึง
อ่า อ่า ขออนุญาตถามว่าจะมีในเรื่องของค่าเลี้ยงดูอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
ก็อย่างที่บอกอะค่ะคือ หน้าที่เนาะมันหน้าที่สิทธิมันมาพร้อมกันก็จะมีคุยกันนิดหน่อยว่าแบบจะยังไงดีจะช่วยหรือจะอุปการะแค่ไหนมันก็ต้อง
อืม อืม อืม
คืออย่างศาลนะคะศาลเขาก็แจ้งทางคุณไมค์แล้วเนาะว่าคุณจะรับรองลูกไหมถ้าคุณรับรองเนี่ยมันจะมีทั้ง
อืม
อำนาจในการเรื่องของอำนาจการปกครองบุตรเรื่องของการอุปการะเลี้ยงดูเข้ามาเกี่ยวข้องก็ซึ่งเป็นสองเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่รอบหน้าจะต้องมานั่งคุยกันว่ายังไง
อืม อืม อ่าโอเคอันสุดท้ายซาร่าขอบคุณพี่ๆนะคะ
โอเคค่ะ
อยากให้ซาร่าฝากถึงคนที่ติดตามเรื่องคดีเราเนาะคือเขาอาจจะ มองพ่อแม่ยังไงก็แล้วแต่ไม่รู้แหละแต่ว่าส่วนใหญ่คนก็เอ็นดู maxwell แหละอยากฝากบอกอะไรเขาอืม
จริงๆซาร่าอยากให้คดีของซาร่าเป็นกรณีศึกษาละกัน
อืม อืม
ให้ทุกคนดูนะคะเพราะว่าจริงๆคิดว่าหลายๆคนอาจจะงงกับการรับรองบุตรกับการปกครองบุตรคืออยากให้ลองไปศึกษากฎหมายดีๆว่ามันแยกกันออกไปมันไม่ได้รวมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ขอนิดนึงนะคะช่วงนี้คือซาร่าดูแลสภาพจิตใจทั้งตัวเองแล้วก็ครอบครัวคนรอบข้างยังไงบ้าง
ใช้ชีวิตปกติเหมือนที่ผ่านมาค่ะเลี้ยงลูกทำงานเงี้ยค่ะ
โอเค
ไม่ได้เครียดอะไรเนาะ
ไม่ได้เครียดมากเลยใช่ไหมช่วงนี้
ก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้น
ความเครียด
อืมโอเคขอบคุณค่ะ